ถ่ายแล้วนะ
สวัสดีค่ะ เออ อยู่กับแบม ดูดูหน้าดูหน้า เห็นเห็นแบมไหมเห็นแบมไหมแบมสวยค่ะ แบมสวย เราอยู่วัดอะไรกันนะ วัดอะไรคะแบม
วัด
วัด
ดอนตะแก
วัดดอนสะวัดดอนสแกค่ะหนู
ดอน ดอนตะแก
หนูตกวะคะ วัดดอนตะแกเฉย อืม ก็มาจัดสถานที่งานบวชพรุ่งนี้ งานบวชพี่ต้น
แล้วเขาจะรู้จักไหมล่ะ
เออ จะรู้จักไหมเนี่ย ก็ไม่รู้จักหรอกใช่ปะ อืม ต้นเข้ากุเข้ากุฏิแล้ว ไอ้แบมทำไมกล้องสั่นวะ ไอ้แบม อืม ก็ดูหน้าดิ ดูดิดู โอ้น่าเกลียดเว่ะก็แม่งสั่นอ่ะ ดูดิหู
ถ้าตกนะ
เออ ถ้ากล้องไอ้แบมตกนะ ไม่เอาถ่ายใหม่